สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันที่หน้าร้าน Pople Wig นะคะลูกค้าค่ะพี่ป๊อปเปิลนะคะ ก็อยู่ที่หน้าร้านนะคะ ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีสมุทรปราการค่ะ ร้านเราจะอยู่ติดเส้นเทพารักษ์กม 22.5 เลยนะคะ พี่ป๊อปเปิลก็มารีวิวตัวไฮไลท์ลูกชายแซวว่าอะไรนะลูกชายเมื่อกี้ ไฮไลท์แบบเป็นช่อนะลูกค้านะ ตัวนี้ก็คือเวลาเราติดเนี่ยเลย เรามีนางแบบด้วยนะเนี่ยก็คือ พี่ป๊อปเปิลนะคะ ที่ติดแบบนี้ไม่ใช่ว่าถูกวิธี <laughs> คืออันนี้คือไม่ถูกวิธีแต่พี่ป๊อปเปิลคือแบบว่าไม่ชอบที่จะเหมือนใครอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยมาติดให้ดูว่าเออเนี่ยก็คือตัวไฮไลท์สวยๆแบบนี้นะคะ พอเวลาเราติดไปกับหัวของเราแบบนี้มันก็ทำให้แบบว่าเออแบบกิ๊บเก๋ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นแนวแนวแบบเราสวยโดยที่ไม่ต้องไปทำสีให้ผมเราเสียนะคะ ลูกค้านี่เลยกิ๊บตัวนี้นะคะจะเป็น งานคือรีดไม่ได้นะลูกค้าต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นสีไฮไลท์ที่เราไปติดแซมกันเฉยๆนะแค่ติดไปให้มันเก๋ๆสวยๆแบบว่าดูแบบ เหมือนเราไม่ต้องไปทำสีของเราเราติดไปข้างในผมให้มันมีสีสันแค่นั้นเองกิ๊บของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่เลยเป็นกิ๊บแบบนี้กิ๊บป๊อปแปะเนาะเราก็ติดเข้าไปเองได้เลย ผมของเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะเวลาเราใช้เขาเรียกอะไรนะจริง ๆ มันติดไปกับผมของคนนะไม่ใช่ผมของวิกแต่ลูกค้าบางคนก็เอาไปติดกับวิกเหมือนกัน คือแบบว่าเขาไม่มีผม แต่เขาก็อยากจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ แฟชั่นอะเออคือวิกมันเป็นสีแบบเนี้ยอยากได้หลากหลายหน่อยพี่ป๊อปเปิลมันติดกับวิกได้ไหมมันก็ติดได้เหมือนกันค่ะติดได้ทุกอย่างเลยที่มีผมยาวๆแบบนี้นะคะนี่เลยติดแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็แค่เราเสียบเข้าไป ปุ๊บนี่แปะเข้าไปปุ๊บเราปล่อยผมเราทับเลยค่ะ เห็นไหม ในหนึ่งหัวเราก็จะมีหลายสีเลยค่ะ โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปทำไฮไลท์ให้ผมเราเสียนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าเราหวีไปด้วยกันกับวิกได้เลยนะคะ อย่าง ตัวนี้นะคะลูกค้าที่หน้าร้าน Pople Wig เนาะเราก็จะมีหวีแปรงนะคะหวีแปรงที่ใช้กับวิกผมโดยเฉพาะเลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนี่จะเป็นหวีแปรงที่ใช้กับ ตัววิกผมหรือว่า hairpiece นะคะ ใครที่อยากได้ก็แวะมาเอาที่หน้าร้านได้นะคะ หรือว่าสั่งใน TikTok Shop ร้านค้าออนไลน์ของพี่ป๊อปเปิลก็ได้นะคะ จะมีราคาอยู่ในนั้น แล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่สั่งใน TikTok อ่ะก็คือแบบราคาเขาเรียกอะไรนะมีโปรเยอะเนาะใช่ไหมลูกโปรที่เราแบบว่าลงสินค้าเข้าไปแล้วเราจัดโปรให้ลูกค้าแฟนเพจอ่ะ
สุดยอดโปรเยอะมาก
เยอะมากเลยเข้าไปติดตามเราใน TikTok ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาหน้าร้านได้นะคะ อันนี้เนาะก็พอเราใส่เสร็จแล้วติดเสร็จแล้วเราก็หวี คือสามารถที่จะหวีไปกับหัวของเราได้ปกติเลยนะคะเนี่ยเวลาโดนลมโดนอะไรมันก็จะพัดพัดปิวปิวมันก็จะดูแบบมีสีสันแบบนี้แหละค่ะ สวยๆ เก๋ๆแบบไฮไลท์อะเนาะมันก็จะดูแบบทำให้เราแบบดูสดชื่นดูสดใสขึ้นนะคะใครอยากได้ก็นี่เลยค่ะ มีที่หน้าร้านนะคะ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ